เป็นจำนวนเงินหนึ่งพันบาทท,าบาทั้งบัตรเติมเอาเป็นเงินกีบมาให้เนาะได้โยฮุเซนห้าสิบพันกีบพี่น้องเลยเนาะกะทั้ทงไงแล้วฝ<ป>ากมากกะหนึ่งพันบาทเต็มได้พี่น้องเลยถ้าว่าฮักการ์จำนวนขึ้นเงี่ยเอมากับบ่อหอดออกหนึ่งพันบาทแต่ว่าทั้งบ,งบัตรเติมใส่อยากให้มันเต็มครบจำนวนเงินหนึ่งพันบาทเนาะ มอบให้ติวทำบุญไปน้ำกันพี่น้องเลยเนาะเนาก็บอกว่ากันอ๋อพันตุมิเตว่าไพเป็นคนทับเจ้าบ่โอ้หกแสนห้าสิบพันกรีบนะกับมิเตว่าให้ทั้งพันตุนะให้คำอวยพรอวยชัยเพปนเอนะให้เพปนอยู่ดีมีแหงกันละขอบบุญขอบคุณเพลินทั้งไอ้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทยเด้อ À, bộ phần số, à, bộ học sư việt nam cảm ý tờ à, tăng ai nhai chạy đi phân có buồn có quân phần đó rồi à, no Hãy subscribe cho kênh มาส่งฮอดเทียนฮอดชานเป็นที่เรียบร้อยเนาะทั้งอ่ะผอพองทั้งไงเพิ่นก็เตรียมตัวกลับแล้วพี่นอนะอ้องเไยเนาะเออเบิ่งเด้อไงเด้อไปเดินทางปลอดภัยเด้เอบายไปแล้วพี่น้องเไยเนาะทั้งไงเฮานะมาแต่อใช่กูไยมาแต่ปลูกมันโอ้ยเอาพี่น้องเไยมาส่งฮอดเทียนฮอดชานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ชักชีวะจังไดพี่น้องไยโหทั้งง่ายเพ่นก็นมีเวียกไปตอรับเพลิดลวนดีกว่าสันพี่น้องไยสิคามไปมกุกไปรับคนป่วยนี่ยละมาหล้วจ็มาชงอยู่เซธมวกพี่หละพี่น้องไยเนาะป้าทางังยัยเราก็บบดมือแล้วเหมือนนี่พี่น้องไงไปรับหล้วกับลับขึ้นมาพี่น้องไงพอดพุ่นกับยันค่ำยู่เนาะ นะพี่น้องเอ้ทั้งมาตูนกับเดินทางขึ้นมามาชงทั้งอพอฟองเพิ่นกะขึ้นมาสามคนรอบนี้เนะาะคือ,อเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้เนาะจักสิวาจังใดเป็นโรคตับแข็งนี่ก็โอ้ยยา,ากอยู่ได้พี่น้องเอ้เพราะว่ามันรักษา,าค่อนข้างที่ยากด้เลยแหละพี่น้องเอ้ตับแข็งนี่ ศาตรว่าเป็นไม่ไหมในการดาวู้นั่กามูเน่เนาะอาจสี่หักซาแบบฮักมุงฮักไมมหรือว่ายาพี่น้องไงอาจสีท่านกามีเนาะแต่นี่ปล่อยไว้นานแล้วพี่น้องไงมันหลดุดโอ้ยเนะาะจักรีว่าจังใดพี่น้องไงเอ้าฉันว่าได้ยังห่างกับอา่านี่ก็เป็นบุญของเราอีกเท่านึงเนาะพี่น้องเนาะอ่าโมเน่ฮักซาฮักมือทั้งไมม อ,อยู่บ้านอยู่ช่องอัดฏิปฏิหารมีจริงก็มีน้องพี่น้องเนาะอย่างเช่นคือ,อาทางน้องน้่มเพิ่นพี่น้องเไยโอ้โหทางใจให้เพื่อนนกกาลังกายพี่น้องเไยเนาะนักกีฬาปะสันพี่น้องเไยเ,เดี๋ยวขึ้นไปหาเราก่อนเป็นจังใดเนี่ยพี่น้องเไยก็มีพอดีว่ามีทัา,ทางไอไอใหญ่เจดีเพิ่นพี่น้องเไยอยู่ทั้งต่างประเทศเห็นและวดุจโจนชงซานว่าสัน ฝากเงินฝากคำมาซอยทั้งฟอพองเนะาะผู้ทองไข่นั่นแหละเป็นจำนวนเงิน1 0 0 0ันบาทพี่น้องไงเดี๋ยววัตุนกับผู้ดีล่ะจะได้เอาไปมอบให้ทั้งพอเราเลยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเอาไว้ให้เราซื้อ,อยากซื้อกินนั่นแหละอยากยังก็ให้ซื้ให้เรากินพี่น,ออน,ะนะ้องไงเนาะเดี๋ยวพบเจอกันอยู่ทังพวกน่ะพี่น้องไงพู้สาวกันนอายยังไอายกล้องช่วมวโอ้ เอ้าก่อนสีขาเขาเทือยกันกี่ใดพี่น้องเไยมาเบิ่งก่อนใส่กันตุบตับตุบตับเดียวเนาะเออกระเนรีนี่เนะาะใส่แขนเดียวเลยมวนกล้ามเป็นมัดเป็นมัดเราบ่เออพี่น้องเไยเนจาจังไหนจังว่าอายแท้อยู่ไก่ไปนั่นก็ยังอายอยู่เนาะอืมไอไอกล้อง ไอ้กล้องมึงจะจำบัวแล้วบ่อย่าไปอายอย่าไปไอเอาเอาพี่น้องไงเนาะเวลากระมา๊พัดดีได้หนิเนาะตจำจักเทือกอย่งชีได้ยันมาเนี่ยจำเทือ่ยเลยเออเนี่ยแหละพี่น้องเไงเนาะมุกชีบุมีบั ตออไอเพื่อนคอยก้ว,วยาเกาบ่ะตำมือเอาตำมืเอาเือาือดูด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 ดูนดูงเ่ดี๋ยดเขาไปหาทั้งเากนนเา,า,กกเาก่อนเดดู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 ดดเดดูดดูดดูดด อ,พอ,นนอะพี่น้องไงโอ้โหโมเมนต์ยัติพี่น้องผมก็มันดังกระรับเต็มอยู่นะพี่น้องเนาะมาฮอเดียนฮอดชาน,เ,ชาน,เ,ชานเป็นทีเรียบร้อยแล้วบาทนี้พี่น้องเไยแต่เฮาก็ตามกันขึ้นมาอา่ามาชงกับอ,อ่อาย่ยไอเราเนาะอ่ารถกูภัยเฮาพี่น้องเไยโอ้ยสบายดีอ<ด>่าทั้งเฮาขึ้นมาสามคนเหมือนนี่พี่น้องเไย<ม>เนาะอ่าขึ้นมาชงทั้งอ่าปตุพอง ปวดเม่นแบบปวดตูวกำพองบ่โอ้โหพี่น้องเอ้อาการของเพื่อนทั้งมาตุนกับยังโบไทยแบบอ่าอันนั้นจ๊าเทื่อพี่น้องเอ้เนาะอ่ามันเป็นอะไรกับปวเตียงกะมันมันตะกี้ห้องกับโบจักกะมีแต่ว่าโรคท้องไคแล้วไคบิงเหนียนนะโดยแล้วหายใจยากแล้วกับโบไทยโบเนียวโบเนี่อีกนะแต่พอไปกวดหูแล้วมันจะเป็นโรคตับแข็งโรคตับแข็ง หลักษาพอได้แล้วนี่จะพาเรามานอนดูเพื่อนเลยก็มีน่าอะไรน่าอยากก็ให้แล้วกินรถประมาณนั้นทางหมอเพิ่นว่ารับพอได้แล้วแต่ว่าเป็นนักได้แล้วก็เนาะนักกันเลยหมอรับพอได้พอว่าเขาจะพาลงหมองมันชุดเลยเนาะชุดแล้วหุ่งหมอนยัยเนาะหุ่งหมอใหญ่หุ่งหมอแแกงอะไรไดพี่น้องเลยอ่ามันลดจากที่ว่าจังใดเนาะสุดความสามารถในมือหมอคือบัตรท่านั้นแหละพี่น้องเลย นี่เพิ่นให้เอาขึ้นมาบาดนี้เนาะทางฝั่งผูิหารนั่นแหละเฮ็ดได๋เนาะทังเชื่อว่าละโลดมาคือเสาน้ําโอ้ยกะบุญแล้ได้บ่เตียงเนาะไปฉันบ่เตียงเดี๋ยวอ่าค่อยขึ้นไปหาโดๆไปเี่ยเบิ่งโดยขึ้นไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะกมีผู้ดีทั้งอ่าอ้ใหญ่จดีเพิ่นเห็นในคลิปกอ่าเพิ่นดตนงาว่าซั่นเนาะกเลยฝากเงินมาให้จํานวนนึง หนึ่งพันบาทนี่แหละมามอบให้เราสันพอได้ซื้ออยากซื้อกินเอาอ่ะอ่าได้คิดถึนไปมอบให้เราก้อนบาทนี่ยแล้วเปี่ยงเด้ออ๋อยเมื่อยพี่น้องเไยเนาะโดยองเดย์สันนี่ยิ้มเข่าพี่น้องไงโดยก่อนน้ายิงพี่น้อได้กินเดียบต่อก้นกันมากพี่น้องเงอ๋ออ่าเล้ยวในการสิพักกันไปกินเก่ากินน้ำ้วก็สิพักอยู่จักอ่าเบิ่งก้อนพี่น้องเไยจักมือจักไรเนาะอ่ายวก็รจะได้กลับลงพี่น้องเไยเอาไปก่อนเด้อบ่เปี่ยงเด้อไปขึ้นเบิ่งก้อนพี่น้องเไย เ,เดี๋ยวกินไปทามข้าวทามข้าวแล้วกันพี่น้องเองอึ๊บจังไหใดดีน้องพี่น้องเอยนี่แหละฮะพี่น้องเลยโอ้ยนาองเอาสบายดีแล้วไม่ตูนะ้เด้อโน้ยเป็นจังใดก็ปรตู้ โอ้ยเห็นเนาะเห็นแงได้แสนสบายดีแล้วพ่อตู่เด้อโอ้ยเห็นนองนไยมาหอดมาถึงแลว้วเนาะเฮ็ดจังได้แสนบาทนี่เนาะโอ้ย,อยพอ่อจะเอากิดชุดแต่อยากชอยก็เออลงไปหอดหม่องหอดบอ่อนมันแหละเนาะกิดชุดเท่านั้นแหละเนาะพ่ออ่าทั้งหอดมือแพทย์มือหมอแหละ ช,ชุดแข่งชาวนาเขตเฮาเลโยโอยชุดแล้วพี่ <ชด S 2> น้องเลยมาใหญ่เลยแต่ว่าไปสมื่มกอกี้มันก็ขึ้นอกคลินิกนี่กันยังเพรานะว<อ>่าเนาะมันยันแบบมันแบบอ่ามันยังค่าใจอยู่นะพี่น้องเลยอันนี้เราพาลงไปฮอดมองรถบอน,ลนแล้วก็ชุดแล้วอยู่ในมือหมอใหญ่ล่ะเนาะหมอใหญ่คนเล่าเฮานี่แหละนะโดยสวัสดีอย่างไรพี่น้องเลยเนาะ ใส่กระบ๋ากระโบเราทั้งท่านหมอเพิ่นเพิ่นห้ยคำแนะน้ำว่าจังไดียนี่สิมันตับแข็งอืมเป็นโรคตับแข็งเออโรคตับแข็งเออพี่น้องไยคำว่าเป็นแต่แรกนี่ฮะเพราะหูสาเหตุแน่นี่อาจสิเซาเนาะอืมอันนี้กับพังเบิ้งพี่น้องเไงเนาะเพื่อปฏิหารมีจริงอ่าเราอาจสิเ้าก็มีเพื่อต้มฮักไม่ฮัก พืชหักยากินจากสมุนไพรพื้นบ้านเขาเนาะก็ลองเบิ้งหักชาทั้งนั้นได้ก็ดีพี่น้องไยเนาะยันคือทั้งเสาวนำเพิ่นน,นี่็ว่าทั้งหมอเพิ่นก็ว่าหับบได้ว่าทานบัตรมาแล้วมานี่ละกินหักไม้หักตอกอา,อาหารพื้นบ้านพื้นเมืองเขาตัวหักไม้พื้นบ้านพื้นเมืองเขานี่ยละพี่น้องออไงเส้าเราก็ได้เนาะอันนี้ก็บว,วางว่าเนาะ,ะก็บว,วางว่าให้ปฏิหารมิจริงเนาะ ทางท่านหมอเป็นอ่าเป็นว่าเป็นโรคตับแข็งวัองอออนอีงง้เอ่อพี่น้องเนยเสียก้าหดข้ามหมอทด้เฉพาะแปดแสนห้าแปดแสนห้านอนจะคืนสามคืนสคืนแปดแสนห้าแปดนห้าทัยาทังคืนเนี่ยอยู่ไดหันกินร,รได้ว่าเครื่องกินเป็นน้ำเป็น อาหารกินบ่ได้เว้บาบ่เฉพาะข้าายานี่บ่แปดแสนหรือว่าจังได๋ค่ายาและแปดแสนเอารวมทั้งนอนทั้งหยังนําเลยก็เออทั้งนอนด้วยทั้งปีนอนเลยสามสามือเสียอยู่แปดแสนห้าแปดแสนมูฮอดล้านตัวนี่เนะ<ม>าะขาา้าายาข้ายาตั้งหากบ่หรือว่าจังไรขค่ายาและแปดแสนเอ,รอรารวมอนหานเลยมัดทั้งชื่อกินทั้งน้ำทั้งปน้ำจำปาแล้ว สามล้านบาทาล้านเจ็ดแสนที่ว่าแล้วก็ตกอยู่คืนละล้านเนาะสามคืนสามล้านเด้ล้านนปเนาะสามล้านเจ็ดแสนเดี๋ยน้องไยเนาะสักชีวะจังไงทางปมตูนก่เลยชุดเดยอยากช่วยเนาะนี่กับห้องกับผ้าไปชุดเลยเลยเนาะ ไอ้อันนั้นละบาดนี่พี่น้องเลยเพราะว่าแต่ก่อนมันฝันยังโมทันได้ไปฮะขึ้นมาหมอเนาะไปแต่แค่ของคลินิกแค่เสื้ออันนี้เอาปลาลงชุดแล้วกับชุดชุดจะนี่ละพี่น้องเลยเนาะก็ได้ทางกันหมอเป็นไหนมาอยู่บ้านอยู่ช่องหมดเจ้อืออืออือพี่น้องเลยเนาะอ่าขึ้นมาน้ามือนี่พี่น้องเลยพูดดีว่าอ่ามีทั้งไอ้ใหไงจะดีเพิ่นอยู่ฝั่งไทย เป็นเห็นทั้งมาประตูคำพองเนาะ,ะเห็นแหละดุจโทนสงสารว่าสันเพิ่นก็เลยฝากเงินมาผ่านทางเขาให้เขาเป็นสะพานบุญให้ใ,ให้มามอบให้ทั้งประตูคำพองเนาะพอได้ชื่ออยากนะชื่อกินเอ่าเป็นจำนวนเงิน1,000บาทเดี๋ยวเขาสีเอาเงินมอบให้เจ้าเด้ออยากอย่างกะบชื่อกนะินเนาะก็ไว้ใส่ไว้ซอยนี่แหละ ได้เงินทั้งผู้ใหญ่ชอยมาทั้งทีมงานเขามอบให้่เนื่งเดืยจากล้านาปาบุตตั้งบัดตั้งมวลนะตอนนี้นะจได้ินมดานสินนล้านผลเหมาะใหมสิบล้าน,นและตอนเรืออยู่ตอนนี้เดืออยู่จากล้านจา,จากล้านสิบล้านเงทั้งหมดสามล้านเจ็ดยจากล้านเงินสาม้านเจ็ว่าย,ยังายังาล้านชา นั่นหกล้านหนยังเดืออยู่นะตอนนี้เนไหก็ปโตูอ้ัดชื่อทางพัดลมอืมรวมเป็ดเชัฒันเบิดไปสมล้านเจแสนเดืออยู่เืออห้าล้านหกล้านหกล้านไปเนาะยังเดืออยู่นะตอนนี้ เป็นอเอางี้ทั้งประตูุด้วยเฉยเมยบ่ะเดี๋ยวนี้นะอืมเ่าจนชิมม่มีเสียงเนาะกินเข่ากินน้ำได้อยู่บ่ะไ,ได้อยูอ่ป่ะได้อย,ยู่เออน้องเป็นเอางี้เออขอโทษน้ำหายหลายอ่ามันในเจ็บจะในท้นงนนอทงไงเนาะประตูเนาะ Đây đây vào lại đây. À đây chỉ lên nhiều chứ Nhiều đây vô. À, Thải nắc này nhăng vô. lâu thì lòng một tuần cả bố đại dây hàng điều họ chỉ ở ngân chấm luôn đi. Mọm hãy đó. Có đây sửa kín nó. Thì lòng người. À, bên luôn ngân. À, 1,000บาทท,าบาทั้งบัตนเอาเป็นเงินกีบมาให้เนะเาะได้โยหกเซนห้าสิบพันกีบพี่น้องเ,อเ,องงเลยเนาะถ้าไง่ายเราฝากมากกับหนึ่งพันบาทเต็มได้พี่น้องเลยถ้าว่าฮักการทำนลวงคุณเนี่ยเหมาะกับบ่ฮอดออกหนึ่งพันบาทแต่ว่าทางปบ,งบัตรนราเติมใส่อยากให้มันเต็มครบจำนวนเงินหนึ่งพันบาทเนาะมอบให้เตียวทำบุญไปน้ำกันพี่น้องเลยเนาะ เอาก็บอกว่ากันเอ๋อปัตตุมิตรว่่าอาไทยเป็นคนทับเจ้าบ่โอ้อ่าอ่าหกแสนฮะสิบพันกีบเด้อะอ่ากับมิตรว่าให้ทั้งอ่าปัตตุเด้ออ่าให้คำอวยพรอวยชัยเปนเอเด้อให้เพป็นอยู่ดีมีแง่กันละขอบบุญขอบคุณเพลินอ่าทั้งไอ้ใหญ่จะดีอยู่ฝั่งไทยเด้อ เอาเพิ่นบ่ประสูอ่าบ่ออกชื่อเสียงแดงนามก็มีแต่ว่าอ่าทางอ้ายใหญ่ใจดีเพิ่นขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อโอ้ยขอบคุณใจดีโอ้ยเ้า้ฮู้ความลาวฮู้ความลาวโอ้ยอยเอาก็คอยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงนี่ล่ะความเจ็บใหญ่ได้ความ้ใหมี เนาะก่อให้เพิ่อนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหตุยังค้าวคายยังก็ขอให้ลำล้ำเรื่อยบ่ได้ก็บ่ฉันบ่ได้เอาเอาเนาะพี่น้อนไงเจ้าเพื่อนแล้วก็โอ้ความเล่าว่าฉันเนาะก็ได้เป็นบางคำกับบ่าวว่ากันเนาะ

กินชิ้นงัวเออเอาไว้เมื่อหนาเด้อเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวชื่อมาต้อนโดยโดยโดยไปสั่นเท้ากับก่อนเด้อบัดนี้เด้อพักพรอซาบัดนี้เด้อโดยสบายดีเนาะโดยเจ้าเจ้าโดยคือกันคือกันต้องพอกระได้เนาะโดยเมื่อหนาเมื่อไหนก็แล้วเนาะ เนาครับก้อนบัตรนี่ทัพปุตุนะโดยโดยโดยให้ริมแห่งให้ยุ่งคำแข็งให้พระเดชรอยประชาใช่เออทุ่งให้จบใจง่ายโตเด้อดูเด้อโดยโดยโดยคือกันเนาะไปครับก้อนบัตรนี่เนาะโดยโดยพี่น้องเไงไปไปเนาะไปพี่น้องเไยเนาะเพื่อเป็นการประหยเวลาทั้งเข้ากับเสียได้หาฟักพอนก้อนบัตรนี่พี่น้องเไยเนาะ อ่าเห็นแล้วก็เป็นตารูต้นทงชานแล้วพี่น้องเอ้ยไปซั่นจังได๋ก็ทั้งบ่ต้นก็ก่อนจบคลิปก็จังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งอ้ายใหญ่สิดีเพิ่นอยู่ทั้งอ่าฝั่งไทยเนาะอ่าที่เพิ่นอ่าดตนทงชานทั้งประตูกพองอ่าได้ฝากเงินมาจํานวนนึง1,000บาทพี่น้องเอ้ยมามอบให้อ่าทั้งประตูกพองเนาะก็จังได๋ก็ขอให้อ้ายจงอยู่ดีมีแฮงได้เด้อความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มีปารไ้เจ็บทั้งวงทั้งใดเนาะ นอนดับก็ขอให้ได้เงินเมื่อนอนเตือนก็ขอให้ได้เงินแสนบอกว่าไอ้เสียธุรกิจการงานยังก็ขอประสบผลสําเร็จตลอดปีและตลอดไปได้เด้อเนาะพร้อมครอบพร้อมครัวไอ้ให้กับมาสำหรับก็ขอให้กับเพื่อนหาไอ้ร้อยเท่าพันเท่าได้เด้อเนาะขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมันขวัญยืนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บาตุนก็ขอขอบคุณขอบคุณอ่าอีพีบัสชุกุชุกนที่เข้ามา ติดตามและเป็นกำลังใจให้เบิ่งคลิปโดยโบกขามโฆษณาเพื่อให้ปรตูนมีรายได้น้อพี่น้องเนะาะปรตูนก็นดีอกกีใจแห้งพี่น้องเอ๋แต่บูมีพี่น้องกับบูมี่ปตูนในยมันนี้อย่างไดก็ขอ,ขอบคุณขอบคุณในลายสำหรับคลิปนี้ประตูนเนาะและวก็น้องมีกบะเตียงก็จะได้ขอตัวลาบพีแล้วนองไปไปเพียงสำนีก่อนพี่น้องเอ๋เนาะหาพักหาพรก้อนบาทนี่คำแรงลงแล้วเนาะอย่างไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาเนเดอพี่น้องเอ๋เนาะ กับพอดีละตั้งบทูนขึ้นมารอบนี้กับสีไปเบิ้งก้อนเรื่องแป้นเรื่องพาเพื่อนสาวผู้ไทยเห็ดไปฮอดใจแล้วเนาะพี่น้องเนะาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะสำหรับที่นี้ไปก่อนพี่น้องเอยสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะไปไป